ฉัน มีเรื่องที่อยากจะบอกเธอมาโดยตลอด ฉันจะบอกเธอวันนี้ มันเป็น สิ่งที่ฉันอยากบอกเธอในคืนนั้น
อะไรเหรอคะ
ฉันชอบเธอ ฉัน ชอบเธอ
<laughs> คุณจะมาชอบฉันทำไมล่ะคะ แฟนคุณก็อยู่ที่นี่ด้วยทั้งคนน่ะ
ฮะ
แล้วฉันก็ไม่ชอบอะไรที่น่าอึดอัดแบบนี้ด้วยนะคะ ฉันอยากให้เราเป็นแค่ดีเจกับนักเขียน
ไม่ได้หรอก เธอบอกฉันว่าจะสอนว่าวิทยุคืออะไร แล้วมันจะเปลี่ยนชีวิตได้ยังไง เธอบอกว่าจะไม่โผล่มาตรงหน้าฉัน แต่จะมาอยู่ข้างๆฉันเลย เธอพูดแบบนั้นจำได้หรือเปล่า ตอนนี้ฉันก็จะทำแบบนั้น ต่อไปนี้ฉันจะตั้งใจ คอยโผล่อยู่ข้างเธอเช่นเดียวกัน เข้าใจไหมคุณนักเขียน จนกว่าเธอ จะจำฉันคนนี้ได้
จนกว่า ฉันจะจำได้เหรอคะ
ถ้าฉันทำตัวเหมือนเมื่อก่อน ฉันคงเสียเธอไปแน่ เหมือนวันนั้น ฉันรู้จักเธอ เราสองคนรู้จักกัน เมื่อนานมาแล้ว